มดเดินตาม ณิชาควงโตโน่สวีททริปญี่ปุ่น บินตรงความหวานถึงไทย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิง ที่ความหวานยืนไม่ตกเลยทีเดียวค่ะสำหรับณิชาณัฏฐณิชา กับนักร้องหนุ่มขวัญใจชาวไทย โตโน่ภาคิณ ที่มักออกมาหยอดความหวานให้ชาวเน็ตได้วีดวิวกันเป็นระยะระยะ ล่าสุดเรียกว่าถึงเวลาเสิร์ฟเมนูหวาน โดยทั้งคู่ได้ควงกันไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น แน่นอนว่าไปทั้งที ทั้งคู่ก็ไม่พลาดเก็บบรรยากาศความหวานมาฝากแฟนคลับ โดยสาวณิชาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่โตโน่ขณะจับมือเดินข้ามถนน บอกเลยว่าน่ารักมุ้งมิ้งสุดๆท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งอิโมจิคอนรูปหัวใจกันเต็มไอจี